พี่น้องเอ้ย แดด มาย่างผู้เดียวพี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นมานำบ่ได้ เพราะว่าขาลาวเจ็บ เจ็บขาย่างไกลบ่ได้ ก็จำเป็นต้องอยู่บ้าน ปกติไปไสเพิ่นก็สิมาถิ่มเฮาไปคนเดียว อยู่สวยๆ อากาศดี <laughs> อากาศดี อยู่ในโหมด 2 องศาค่ะพี่น้อง <laughs> อากาศ 2 องศานะคะ เดือนธันวานะคะ เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย อยากเมือบ้านเด้ บ่แม่นหยังดอก อยู่บ้านอยู่ซ่องเฮาหั้นดีที่สุดแล้ว อยู่นี่หั้นแม่นอยู่ อยู่นำครอบนำครัวนำพ่อนำแม่ ผัว แต่ทุกคนนะพี่น้อง มันมีความทุกข์ความยากความในใจทุกคน บ่มีผู้ใดดอกสิมีแบบลาเวนเดอร์ ทุกคนก็ต้องมีความทุกข์อยู่ในใจ แต่ความทุกข์นั้นสุขนั้นไม่มีใครที่จะกล้าบอกให้คนอื่นรับรู้ได้ บ่เชื่อดอก บนโลกนี้บ่มีไผดอกสิมีลาเวนเดอร์เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้อง บ่เชื่อ อย่างน้อยก็ต้องมีละความทุกข์ในใจ บ่อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่คือข้อยนี่ ข้อยดีอย่างหนึ่ง ข้อยบ่มีลูกมีเต้า ข้อยบุญอยู่ คันข้อยมีลูกมีเต้า ข้อยก็จะจักสิอยู่จั่งใดล่ะพี่น้อง มาย่างป่าย่างดงย่างดอนพี่น้องเอ้ย ย่างผู้เดียว <laughs> ใส่เสื้อตัวเก่า บ่แม่นตัวเก่า อันนี้ตัวใหม่ เพราะว่ามีสีเดียวสองตัว ผัวข้อยซื้อให้ แต่สีน้ำเงิน เพิ่นบ่ซื้อให้ดอกแบบสีอื่น บอกว่าซื้อสีอื่นให้แหน่ อยากได้สีแดง คิดถึงบ้านเกิดเมืองนอนฉัน คิดฮอดบ้าน โอ้ย เพิ่นเฮ็ดฮังนกพี่น้อง มีคนมาย่างป่าอยู่ แต่ก็มีคนปาตุงปาร์ตี้อยู่ แต่ซุมนั้นเพิ่นปาร์ตี้กัน ข้อยว่า โอ้ย เขาเจ้าสิไปเที่ยวกัน